เรื่องที่เราพูดกันไปนะคะก็ยังคงเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรม อาหารนะคะที่เมื่อเราผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมอาหารมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารออกมาจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของโครงสร้างนะคะหรือรูปแบบของอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมี เยอะมากมีข้อมูลเยอะมากนะคะแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะพูดในส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเรา นะคะอย่างในส่วนของ ที่บอกไปว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ ประยุกต์ใช้เข้ากับอุตสาหกรรมอาหารนะคะก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เข้ามาช่วยได้ ก็มี เทคโนโลยีนะคะที่น่าสนใจในการช่วยผลักดันกระบวนการแปรรูปอาหารนะคะในเชิงอุตสาหกรรมอาหารสมัยใหม่เนี่ย อันดับแรกนะคะก็จะเป็นในกลุ่มของหุ่นยนต์นะคะตัว robotic เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์เนี่ยมีมานานแล้ว นะคะก็จะมี หลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรนะคะตอนนี้ก็มี การใช้หุ่นยนต์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารมากขึ้น หุ่นยนต์เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะคะเพราะว่าเขาเข้ามาทดแทนในส่วนของแรงงานคน ช่วยในการควบคุมนะคะสิ่งต่างๆรวมถึงงบประมาณได้เป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็ ทำงานได้ เต็มที่นะคะเขาไม่ได้ต้องการเวลาพักผ่อนนะคะหรือว่าเขามีความล้าจากการทำงานหนักๆอย่างเช่นคนดังนั้นในเรื่องของความแม่นยำของการทำงานนะคะก็จะมีสูงมากกว่าแรงงานคน ปัจจุบันนะคะหุ่นยนต์ได้มีการพัฒนาให้สามารถทำงานทดแทนมนุษย์ได้หลากหลายตำแหน่ง นะคะอย่างเช่นในส่วนของเอ่อ Amazon นะคะเขาก็ใช้ตัว คิว อาร์ System นะคะที่เป็นระบบหุ่นยนต์ดูแลจัดการคลังสินค้าอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดงบประมาณของเขานะคะก็เอามาใช้ในเอ่อเรื่องของการดูแลนะคะในส่วนของเทคโนโลยี ที่เป็น เทคโนโลยีที่มีความใกล้เคียงนะคะแล้วก็เกี่ยวกับกระบวนการแปรรูปอาหาร เทคโนโลยีที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Product Innovation ตัวนี้เนี่ยเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะคะโดยธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยจำเป็นนะคะที่ต้องใช้ตัว Product Life Cycle ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการระบุความซับซ้อนที่เกิดขึ้นของอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะคะแล้วก็มีการ ใช้ร่วมกับ การธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในตัวของเอ่อ business เองนะคะหรือว่าจะเป็นเป็นเป็นตัวกลุ่มธุรกิจหรือว่าจะเป็นลูกค้านะคะตัวนี้เนี่ยก็มีความต้องการทางด้านนวัตกรรมเพราะว่าถ้าพูดถึงยุคสมัยนี้ยุคสมัยใหม่นะคะก็ใครๆก็จะต้องนึกถึงงานที่เป็นนวัตกรรมแต่ก็ ต้องใช้การลงทุนสูง รวมถึง ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะในการที่จะได้งานนวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเราได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมาเนี่ยจะต้องมีการนำมาประยุกต์ใช้ ให้เข้ากับเทคโนโลยีต่างๆการที่เรามี นวัตกรรมแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้อันนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะในการคิดนวัตกรรมเหล่านั้นขึ้น ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมต่างๆที่คิดได้ก็ต้องเอามาปรับใช้ปรับใช้เข้ากับอะไรบ้างนะคะเข้ากับทรัพยากรนะคะเข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็ ดูว่าการนำมาใช้เนี่ยคุ้มทุนหรือไม่นะคะซึ่งถ้าเป็นในทางด้านอาหารแล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นนวัตกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้ม เพราะว่าอย่าง เทปก่อนๆนะคะสัปดาห์ก่อนๆที่เราเคยพูดไปเนี่ยก็ได้มีงานนวัตกรรมนะคะที่นำมาให้คุณผู้ชมดูว่ามีการคิดนะคะใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายก็เป็นอะไรที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีตัวเลือกในการเลือกบริโภคสินค้า นอกจาก สามารถที่จะบริโภคอาหารต่างๆเหล่านั้นอย่างอิ่มท้องแล้วเราก็ยังมีความสุขใจสุขตาไปด้วยนะคะเพราะว่าอาหารการกินเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ารูปร่างหน้าตานะคะสีสันเนี่ยถือว่าเป็น จุดดึงดูดผู้บริโภคเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำอาหารออกมามีคุณภาพมาตรฐานสะอาดด้วยแล้วก็มี รูปลักษณ์ทางกายภาพที่ดีด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้ อย่างกว้างขวางมากขึ้น คราวนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีที่โรงงานแปรรูปอาหารส่วนมากมักจะใช้ เขาใช้ทำอะไรเขาใช้ควบคุมคุณภาพแบบระบบระบบอัตโนมัตินะคะเพื่อในการประมวลข้อมูลที่ได้ก็เป็นแบบ Closed Loop Quality Control ตัวนี้เนี่ยจะมีการสร้างระบบที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็คอยดูอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะคะเพื่อควบคุมคุณภาพหากขั้นตอนกระบวนการไหนเกิดความผิดพลาดนะคะก็จะได้มีการแก้ไขได้ทันท่วงที ไม่ได้เกิดความผิดพลาดไปแล้วนะคะจนผลิตภัณฑ์เนี่ยถูก launch ออกไปถึงมือผู้บริโภคแล้วเนี่ยผู้บริโภคค่อยเรียกร้องตามมาผู้ผลิตถึงจะมารู้ว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมี เทคโนโลยีตัวนี้คอยมาดูแลตั้งแต่ต้นเพื่อไม่ให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิดความผิดพลาดออกไปสู่ผู้บริโภคเลยนะคะ เทคโนโลยีที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ planning แล้วก็เป็น scheduling ตัวนี้เป็นเรื่องของการวางแผนที่ดีนะคะเมื่อลูกค้ามีความต้องการสินค้าแบบเป็น make to stock มากขึ้น ผู้ผลิตก็จะต้องวางแผนแล้วก็จัดการ เพื่อเตรียมนะคะเตรียมของให้พร้อมให้พอดี ให้มีการเหลือทิ้งเนี่ยน้อยที่สุดหรือเป็นไปได้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเครื่องมืออัจฉริยะ ช่วยในการจัดการทรัพยากรที่มีนะคะแล้วก็เอามาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และที่สำคัญค่ะถ้าจะวางแผนก็เครื่องมือสามารถที่จะช่วยนะคะพยากรณ์ได้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างเท่าไหร่นะคะเพื่อให้มีความเป๊ะนะคะออกมาผลิตภัณฑ์สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ตามที่เราต้องการ มาเทคโนโลยีที่ ห้า ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ นำมาใช้นะคะ Supply Chain Management แอล โอ ที เนี่ยก็จะช่วยสร้างนะคะให้อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมีหลายแง่มุมเกิดขึ้นนะคะเราสามารถที่จะประยุกต์กับห่วงโซ่มูลค่าได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเรื่องของโลจิสติกนะคะการตรวจสอบสินค้าในคลังก็สามารถที่จะทำได้ โดยในปัจจุบันนะคะเขาก็ได้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อเก็บข้อมูล แล้วก็มีการปรับ เพื่อที่จะใช้ในอนาคตให้อย่างมีความเหมาะสมมากขึ้นด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูว่าตัว แอล โอ ที หรือ Internet of Things เนี่ยคืออะไร ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะคะที่สามารถเชื่อมโยงหรือส่งข้อมูลได้ด้วยอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องป้อนข้อมูลค่ะ โดยการเชื่อมโยงนี้เนี่ยง่ายทำให้การสั่งแล้วก็การควบคุมต่างๆเนี่ยเป็นไปโดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะคะแล้วก็มีความสะดวกสบายสามารถเชื่อมโยงต่อกับระบบอื่นๆได้อย่างง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็น smart ต่างๆนะคะก็จะสามารถที่จะใช้ ในส่วนตัวนี้ได้เต็มที่ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นบิดานะแห่ง Internet of Things นะคะที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตัวนี้เนี่ยก็จะนิยมเอามาใช้นะคะมีการทำเป็นแบบคลาวด์นะคะรับฝากข้อมูล แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านทางออนไลน์นะคะก็สมัยนี้นะคะใครไม่รู้จักคลาวด์เนี่ยก็ถือว่า ต้องไปเรียนรู้เทคโนโลยีเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเพราะว่าข้อดีแล้วก็ประโยชน์เขามีเยอะแยะมากมายค่ะต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวข้อมูลสูญหายหรือถูกโจรกรรมไปได้นะคะ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับทางอุตสาหกรรมนะคะที่มีการใช้เทคโนโลยีปรับให้เข้ากับผลิตภัณฑ์อาหารเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ